คำเตือนนะครับสำหรับคนที่มีเพชรไม่พอเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอ่ะขอเอาอันนี้ขึ้นให้ดูก่อน สุ่มไปเป็น10รอบแม่งไม่ออกเกรดบันไดเกมแม่งเร็วทำไมเอาเกรดอะไรนะเลดเกลืออะไรอย่างเงี้ยโอเคผมบอกให้เข้าใจก่อนอ่ะไปที่ไอโบเอาเป็นตัวเดียวกันเนาะ คนที่โพสต์อ่ะโดนไป10รอบคุณเห็นของผมปะ14รอบผมโดนไปกี่เพชร 3,100 เพชรกูเนี่ย14รอบเพิ่งออก ชัดไหมออกตัวเดียวด้วย ทำไมคลิปนี้ต้องทำเพราะผมไม่ได้ต้องการจะด่าคนที่โพสต์นะประมาณว่ามันมีคนไปคอมเมนต์อ่ะแบบประมาณว่า ทีโพสต์ได้แม่งไม่พูดทีอะไรนะทีสุ่มได้แม่งเงียบใช่ไหมทีสุ่มไม่ได้มึงเสือกออกมาโพสต์ด่าคือผมไม่ได้สนใจที่ตรงนั้นนะผมแค่เตือนเลยว่ามันเป็นตัวอย่างความผิดพลาดซึ่งผมกูเนี่ยพลาดเองกับมือเลยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอนึกย้อนของตัวเองก่อนนะผมเล่นในช่วงที่มีโรเจอร์กับโอเด้ง แน่นอนผมเพิ่งเข้ามาเล่นอ่ะความรู้ผมอ่ะไม่มีหรอกเอากันตรงๆยุคนั้นผมไม่มีความรู้อ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็พยายามสุ่มตู้โรเจอร์กับโอเด้งเรื่อยๆเพื่อนๆว่าออกไหม นั่นแหละแม่งไม่ออกโอเคไม่ออกไม่ว่ากูก็เล่นไปอย่างนั้นเพชรมีเท่าไหร่ตัวใหม่มากูอยากสุ่มกูสุ่มหมด เล่นแบบไม่แคร์อ่ะทีนี้เป็นยังไงต่อเดือนนี้ได้ตัวละครที่ต้องการเดือนนี้ไม่ได้ตัว legend เนาะแต่ก่อนเดือนนี้ได้เดือนนี้ไม่ได้เดือนนี้ได้เดือนนี้ไม่ได้แม่งคือสลับกันเลยเว้ยจนหลังๆผมเพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยถ้ากูอยากได้การันตีอ่ะก็เก็บเพชรไปเลย2เดือนพอครบ2เดือนอ่ะตรงเพชรตรงเนี้ยมันมีหลักประมาณ800ถึง 1,000 ที่ผมคำนวณตอนเล่นตอนแรกตอนนู้นนะ800ถึง 1,000 ซึ่ง1ตัวเนี่ย legend เนี่ยอย่างเงี้ยมันการันตี750อยู่แล้วผมก็เลยแบบเอ้ย อย่างนี้2เดือนก็ได้นี่หว่าแต่ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่า เกมมันมีตัวละคร EX ซึ่ง EX อ่ะผมรู้แล้วว่ามีโรเจอร์กับโอเด้งแต่ผมไม่รู้รอบ มาเดือนนี้มาเมื่อไหร่มายังไงผมไม่เคยรู้เลยเว้ยผ่านไป2เดือนกูสุ่มใหม่ผ่านไป2เดือนสุ่มใหม่จนแบบสุ่มจนได้ตัวเนาะมันก็ไม่ใช่ทุกรอบที่มันจะออกใช่ไหมเช่น500เพชรออก600เพชรออกเพชรดังนั้นน่ะ2เดือนที่ตุนมาใช้ทีเดียวคือหมดเอาละทีนี้ปัญหาเกิดตรงที่ว่า ยุคอาไคนุมาหลังโรเจอร์อาไคนุมาถูกป่ะ คิดว่าผมสุ่มได้ไหม โอเคกูสุ่มได้วันสุดท้ายพอดีแต่เพชรไม่พอการันตีนะ ก็สุ่มแม่งเลยโชคดีที่มันออกไงอันนี้คือเรียกว่าโชคดีหลังอาไคนุมาไม่เกิน3เดือนลูฟี่หมัดเข้าเอาละทีเนี้ยปัญหาเกิดคือเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าเป็นตัวละครลูฟี่เนื้อที่มันไม่มีการันตีเพื่อนๆว่าสุ่มได้ไหม ใช่ครับไม่ได้ครับดวงกูไม่ได้ดีขนาดนั้นฮะแล้วยังไงต่อเติมบัตรแดงไปอีก3ใบ เท่ากับว่า ID เนี้ยผมเล่นจากศูนย์นะศูนย์แบบ ID ศูนย์เลยอ่ะไม่ใช่ ID ดองเพชรด้วยศูนย์แบบสมัครเข้าเกมเล่นแบบใหม่สดๆอ่ะไม่มีความรู้อะไรเลยอะครับ เท่ากับ ID เนี้ยผมเสียเงินไปมันน่าจะเกือบ 4,000 ในการเติมบ้างอะไรบ้างแล้วเล่นแบบงูๆปลาๆแบบไม่รู้อะไรเลยนะ เกือบ 4,000 ยังไงต่อพอสุ่มไม่ได้เพื่อนๆว่า ไอฟี่ตัวเนี้ยมันเป็นเบอร์1ตอนนั้นใช่ไหม มันไม่มีตัวไหนไหวเลยอะยามาโตะผมสุ่มได้ด้วยนะยามาโตะสุ่มได้คือมันก็ดวงดีเนาะสุ่มได้อาคายนุคู่ยามาโตะกูโคตรดวงดีเลยต่อมาคือเจอฟี่ตัวนี้คือจบแล้วสุ่มไม่ได้เป็นไงต่อ ID เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วแบบปัญหาต่อมาคืออย่างที่บอกงูงูปลาปลาผมก็เลยเอา ID ที่ผมเล่นนะตอนนั้นน่ะทำ sup แบบนี้ด้วยไม่มี 2-3 ดาว overboost ไม่ต้องพูดไม่มี overboost น่าจะแค่4หรือ6อะประมาณนี้คือไม่มีเลยเน้น tag tag แบบ tag เยอะๆแบบที่เขาแนะนำกันแหละ ปัญหาเกิดคือกูมีแค่สีแดงถูกไหม sup 160 6 tag มั้งจะไม่ผิดตอนนั้นอะ4 tag 5 tag นี่แหละประมาณนี้ เล่นอาไคนุคู่ยามาโตะปัญหาต่อมาเลยก็คือว่าพอฟี่มามันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ผมไม่ได้ทำเลยเพราะอะไรก็เมื่อกี้บอกแล้วไงเน้น tag อย่างเงี้ยเนี่ยเวลคือแบบเพิ่งเวล100เลยแบบตอนยามาโตะมากูเพิ่ง100อ่ะ sup เพิ่ง160อ่ะทันทีเลยแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาลชิบหาย sup 130 140เพราะ ไม่ได้ทำเลยทำแค่แดงจบทำไมถึงแดงเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเล่นเป็นตัวรอวิ่งตัวเนี้ยแต่เป็นรอวิ่งเล่นยาวเลยเว้ยไม่มีตัวอื่นเลยนั่นแหละกับฟี่สเน็กแมนตอนนั้นนะตัวรอวิ่งกับฟี่สเน็กแมนเล่น2ตัวแล้วที่เหลือเนี่ยพออาคามาก็เปลี่ยนเป็นอาคายามาโตะเปลี่ยนอาคายามาโตะแป๊บเดียวฟี่มาก็นั่นแหละผมเลยอยากอธิบายว่าID ที่มันเล่นไม่ได้อะมันจะเป็นอย่างนั้นสุดท้ายคือขายจะซื้อ ID ใหม่แล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้อ๋อไม่ต้องดองเพชรเปิด EX นะเพราะ EX มันเก่งกว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงว่าไปผมเพิ่งมีความรู้จากความผิดพลาดเอาล่ะทีเนี้ยเมื่อกี้ผมเกริ่นมาหมดละหวังว่าน่าจะ get เนาะ ผมไม่ได้อยากต้องการที่จะด่าคนที่โพสต์ด้วยแต่ตัวกูเองเนี่ยกูพลาดมาก่อนเหมือนกันผมเลยเข้าใจแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นก็มีแบบเช่นเอาตู้ล่าสุดเลย คุณนัทละกันเอาว่าคุณนัทละกันตัวละครคุซันเว้ยเขา ดันสุ่มเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆน่าจะเข้าใจว่า800แต้มแรกตรงนี้ได้และเพชรเขามีพอปัญหาต่อมาคือดันมาแลกตรงนี้เพราะคำนวณผิด แปลว่าพลาดทำไงอ่ะพลาดแล้วก็จบไงก็คือไม่ได้ถ้าอยากได้ต้องเติมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาซื้อ ID ใหม่หรือเปล่าวันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่เหมือนว่าจะใช่ถึงขั้นขายอะไรอ่ะ ขายแล้วซื้อ ID ใหม่ถ้าไม่พลาดนะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะอย่างคุณนัทอ่ะ คือแบบอะไรวะเนี่ยเห็นป่ะคือมันก็มีพลาดอยู่ดีพอมันพลาดทีอ่ะมันเซ็งเว้ย ID ที่เราปั่นมาเราไม่อยากเล่นต่อมันถึงขั้นขายเรียกว่า ID พังเข้าใจยังผมเลยทำช่องนี้ขึ้นมาหลังจากที่ผมพลาดผมก็เลยเฮ้ยกูมีความรู้ตรงนี้กูเอามาบอกเจตนามีเท่านี้ไม่ได้ต้องการด่าบอกแล้วนะเอาล่ะที่อยากจะย้ำเตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า หากคุณจะสุ่มเช่นอาไคนุ ตัวนี้ผมเคยพูดแล้วว่าถ้าใครจะเอาตั้งตอนมันมาเลยนะ มึงเติมบัตรแดงเท่านั้นคุ้มที่สุดหลายๆคนอาจจะงงเพื่อนๆลองคำนวณดูดีๆนะ ไอโบเนี่ยถ้าคุณจะเอา สุ่มกี่ใบ ก็คือบัตรแดงอย่างเงี้ย12ใบใบหนึ่ง 1,100 คุณลองคำนวณเนาะหรือว่า890วะเอาว่ายังไงเลทอ่ะไม่ต่ำกว่า 5,000 อยู่แล้วผมตีสั้นๆยังไงก็ไม่เกิน 5,000 ผมพูดถูกใช่ไหมเนี่ยคุณลองดูนะ ไอโบไอโบไอโบ ทำไมผมถึงว่าอาคาคุ้มเนี่ยเอา rate ดูเลยเนี่ย300 300ครับโซโล850ครับเนี่ยไอโบ850คุณต้องสุ่ม20ใบอ่ะ คุณเข้าใจปะถ้าคุณมานับเรื่องบัตรอ่ะแม่งก็แพงชิบหายแล้วทีเนี้ยเอาอาคามัน300ก็5ใบก็ได้แล้ว เห็นปะ5ใบแล้วที่เหลือคุณจะใช้เพชรเติมก็ได้หรือคุณจะเอาแบบลุบไปเลยก็ได้ 2,400 มันก็ยังถูกกว่าอยู่ดีไงเข้าใจยังแล้วยังไงต่อใช้บัตรเติมหลังจากนั้นเนี่ยใช้เพชรตรงเนี้ยเราจะไปเปิดตัว5กับ6ครับเพราะถ้าตัว5 6คุณเสียเพชรคุณเสียบัตรนะตัวหนึ่งจะไม่ต่ำกว่าไอโบประมาณเนี้ยตัวหนึ่งแม่ง 5,000 8,000 มันจะอยู่เรทนี้ครับซึ่งการเติมมันไม่ไหวผมเลยบอกว่าถ้าอาคาแล้วมาขนาดเนี้ยมึงต้องบัตรแดงเท่านั้นแต่ถ้าไม่เอาบัตรแดงผมก็จะบอกว่ามึงข้ามเลยเพราะว่าอะไรเนื่องจากถ้าเอาอ่ะมันไม่คุ้มเพราะว่าอาคาอินุอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้เถียงหรอกเว้ยว่ามันเก่งมันนู่นมันนี่นั่นหรือว่าอย่างตัวกราฟสุดท้ายเป็นยังไงล่ะอ่ะเห็นไหมล่ะกราฟเริ่มหายเรื่อยๆเพราะอาคาอินุมาแทนหลังอาคาอินุอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องหลังจากนี้มีตัว legend ที่มันตีหลายๆฮิตมาเยอะๆมากๆและ EX ในรอบหน้าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็คือแบบหลายฮิตแล้วค่าอาคาอินุได้ด้วยอาคาอินุมันจะไม่เล่นมันจะเล่นไม่ได้ในตอนนั้นเดี๋ยวมีคนบอกว่าผมแม่งก็บูลลี่อีกคุณเห็นโรเจอร์ตอนนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอ คำถามมีเท่านี้เลยเว้ยพอเล่นไม่ได้มันลำบากพอลำบากมันทำอะไรได้บ้างและคุณเติมเงินไปแล้วและมีใน ID แล้วด้วยนะ อาคาอินุเนี่ยถ้าถามว่ามีมันก็ไม่ได้เสียหายหรอกเพราะว่าปัจจุบันตัวมันอะ สามารถเป็น sup ได้แล้วถ้าคุณเล่นแดงแล้วหมัดล้วนนะโซโลเอสยามาโตะแล้วก็อาคาอินุ3ตัวนี้เป็น sup ได้แล้วนะเว้ยหมัดอะอีกตัวแล้วแต่เลยตัวไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าคุณอยากจะเอาแท็กมนุษย์เงือกด้วยก็อันนี้อาคาอินุอันนี้เอสยามาโตะหรือว่าสักตัวแค่2ตัวโซโลก็ได้กับอาคาก็ได้เหมือนกันเอามาสักตัวได้แล้วใช่ไหมนั่นแหละครับก็อยากให้เข้าใจนะตรงนี้ในคลิปนี้นะครับว่าหากมันไม่การันตี อย่าเติมอย่าสุ่มโดยเด็ดขาดนั่นเองอันนี้คืออยากขอร้องแค่นี้เลยถ้าไม่การันตีจริงๆนะดังนั้นเนี่ยในสำหรับต้นคลิปที่ผมอยากต้องการจะบอกเลยอ่ะ คือคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเพชรคุณอ่ะมันไม่พอ ผมว่าคุณน่าจะคำนวณได้เพราะผมก็เคยบอกเรื่องเพชรเรื่องอะไรไปหมดแล้วล่ะ มันไม่พอพอไม่พอคุณก็ยังดันทุลังสุ่มเอาละทีนี้มันเสียตรงไหนคุณลองคิดดูว่า10รอบตรงนี้เท่าไหร่ 2,500 โดยขั้นต่ำสมมตินะถ้าคุณเก็บ 2,500 ตรงนี้ไปตัวที่4คุณการันตีแน่ๆอยู่แล้วเพราะตรงนั้นน่ะคุณจะมีเพชรถึง 5,000 เผลอๆคุณได้3ตัวหลังรวดเลยด้วยซ้ำนะถ้าคุณเก็บเพชรตรงนี้ไว้นะแล้วไม่สุ่มเลยอ่ะเข้าใจยังเนี่ยคือความผิดพลาดแล้วผมเลยทำช่องประมาณนี้ขึ้นมาบอกว่า เป็นไปได้อ่ะถ้าไม่การันตีอย่าสุ่มเด็ดขาดแล้วผมพูดโดยเสมอด้วยนะเพราะไอ้ 2,500 เพชรตรงนี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบ คุณจะได้ตัวอะไรบ้าง 1 อาคาอินุ 1,500 อีกตัวหนึ่งอีกตัว ไคโดโร่เนี่ย 2,500 หรือ หากน้องงูมาโอเคสุ่มงูก็ได้ หรือโซโลมาสุ่มโซโลก็ได้หรือรุจิมาคุณก็ได้ฟรีตัวหนึ่งแต่คุณไม่ได้อะไรเลยเพราะมันไม่การันตีตั้งแต่ต้นไงดังนั้นถ้ารู้ว่าไม่การันตีตั้งแต่ต้นคุณต้องเผื่อว่า rate มันไม่ออกคือไม่ออกจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นเด้อทีเนี้ยคุณก็ต้องเผื่อเติมเลยว่าบัตรแดงกี่ใบถ้านับว่า3ใบสมมุติ 2,700 รับได้ไหม ถ้ารับได้ก็จับรับไม่ได้ก็อย่าสุ่ม มีแค่นี้เลยครับจริงๆประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจพอไม่มีแล้วมันคันมือ เราอยากจะได้แต่มันไม่ได้ก็แบบ นั่นแหละครับที่เหลือด้วยใน ID แล้วกันว่าเฮ้ยจะเติม 2,700 คุ้มไหมถ้าไม่คุ้มผมจะบอกว่าขาย ID ทิ้งเลยและหา ID ใหม่แทนงบสัก 1,000-2,000 บาทหา EX มาให้เยอะเอา3ตัวนี้ติดมาเลยกราฟด้วย คุณก็มีเล่นละคุ้มกว่าก่อนที่จะเติมแล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้ผมน่าจะสรุปให้ครบแล้วนะว่าเป็นยังไงเป็นคำเตือนและกันนะครับผม